วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างวันนี้ วันนี้ผมตื่นมาตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ อาบน้ำแล้วก็ลงไปกินข้าวที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับกะเพราไข่ดาว แล้วก็ชาตามือแก้วหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับขึ้นมาอาบน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าลงไปกินข้าวแล้วแม่งร้อนชิบหายนะเหงื่อออกนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็นัด interior ไว้ใช่ไหมครับ มานัดห้องมามาวัดห้อง พอวัดเสร็จเนี่ยเขาก็กลับไปนะครับ ผมก็นอนต่อนะครับ ตื่นมาอีกทีสี่โมงเย็นนะครับ แล้วแล้วผมก็นอนเล่น TikTok ต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยห้าโมงครึ่งแล้ว สรุปคือวันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม ขอบคุณครับ